เข้าสู่ช่วงที่2นะคะกับเจาะประเด็น special ค่ะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะพิเศษที่เราจะมาเจาะประเด็นกันเนื่องจากว่าใกล้จะถึงฤกษ์การเปิดอย่างเป็นทางการนะคะของห้างสรรพสินค้า Robinson Phitsanulok ซึ่งตรงนี้นะคะคุณธนพัฒน์วงศ์ประเสริฐนะคะท่านเป็น General Manager ของ Robinson นะคะมาให้เกียรติมาในรายการของเราในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วกำหนดการเปิดอย่างเป็นทางการรวมถึงกิจกรรมต่างๆค่ะมียังไงบ้างคะ
ครับ ก็เราพร้อมเปิดในวันที่ 20 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ แล้วก็ วันที่ 22 เราจะมีวัน Grand Opening ฉลองวันเปิดนะครับ
ค่ะ อื
ครับก็เรียกได้ว่าวันที่
ม
20 จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะฮะมี
ค่ะ
กิจกรรมนะครับตลอดนะครับตลอดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พิเศษสุดนะครับก็วันที่
อืม
22 เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัด Phitsanulok แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาร่วมเป็นพิธีเปิดกับเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นนะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีดารานะครับชั้นนำเลยนะครับ คุณ
อืม
อ้ำพัชราภา คุณบอยปกรณ์นะครับ คุณพอสลันนะครับ และเหล่าศิลปิน
ค่ะ
เป็นAF นะฮะศิลปินมากันยกขบวนกันมามากกว่านี้นะฮะอันนี้แค่เป็นเอ่ยชื่อมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็
อ่า ค่ะ
ในช่วงวันเปิดเนี่ยตั้งแต่วันเปิดมานะครับเราก็มีพิเศษให้กับ ลูกค้านะครับชาวจังหวัด Phitsanulok และชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เรามีบัตร The One Card นะครับ
ค่ะ
มาเปิดรับสมัครฟรีนะฮะแล้วก็รับสมัครไปจนถึงวันสิ้นเดือนเลยนะฮะจนกว่า
อืม อืม
<laughs> บัตรจะหมดนะบัตรฟรีจะหมดอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
จนกว่าบัตรจะหมดอืม
แล้วก็
ค่ะ
บัตรนี้นะครับ
อืม
พิเศษก็คือว่าเวลาใช้ช็อปที่ Robinson เนี่ยนะครับทุก 25 บาทจะสะสมคะแนนนะครับได้1
ค่ะ
point นะครับ
อ๋อ
ก็สะสม
มา
point เนี่ยถ้า 800 point นะครับเราก็สามารถที่จะมาแลก
ค่ะ
gift voucher ได้มูลค่า 100 บาทนะครับครับ
อ๋อ นอกจากบัตร The One Card เนี่ยนะคะเห็นบอกว่าคุณธนพัฒน์เนี่ยมาในรายการแล้วก็อยากจะมีของมาแจกให้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วย
ครับ
นะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นของที่ระลึกจาก Robinson กันละกันนะคะ
ใช่พร้อมบัตรสมาชิก The One Card ด้วย
อ้าว ได้บัตรด้วย
ครับฮะ
มี2รางวัลนะคะ
ครับ
ส่วนกติกานะคะอยากที่จะได้เนี่ยต้องไปชมกันค่ะแล้วก็ต้องรีบตอบให้เร็วที่สุดนะคะไปดูเลยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากได้ของที่ระลึกจาก Robinson Phitsanulok เพียงตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะศิลปินท่านใดที่จะมาร่วมงานพิธีเปิด Robinson สาขา Phitsanulok พิมพ์ YCE 1 อ้ำพัชราภา หรือพิมพ์ YCE 2 Lady Gaga แล้วส่งมาที่ 4535533 สำหรับท่านที่ตอบถูกเร็วที่สุด 2 ท่านรับไปเลยของที่ระลึกจาก Robinson สาขา Phitsanulok ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ยังไงก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแค่ 2 รางวัลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนะคะ มีคุณผู้ชมที่อาจจะอยากจะรู้จัก Robinson เพิ่มเติมให้ใกล้ชิดยิ่งกว่านี้เลยมีเว็บไซต์ให้เข้าไปดูรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ให้ search ไปที่ Robinson Department Store ก็ได้นะฮะถ้า search เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ นี่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างย้ำกันอีกสักครั้งดีไหมคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับชาวจังหวัด Phitsanulok แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมา ร่วมนะครับพิธีเปิดนะครับ Robinson สาขาที่ 25 Robinson สาขา Phitsanulok นะครับ
ค่ะ
กับเราในวันที่ 22 นะครับแต่ว่าวันที่ 20 นะครับเราพร้อมเปิดบริการกับท่านแล้วนะครับ Robinson เนี่ยตั้งใจจริงนะครับที่จะอัปเดตนะครับแฟชั่นใหม่ๆนะครับมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัด
อืม
Phitsanulok แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับอย่าลืมนะครับเชิญนะครับวันที่
ค่ะ
20 ตุลาคมนี้เราพร้อมที่จะบริการท่านครับ
โอเคค่ะ ก็ครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็อย่าพลาดค่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณธนภัทรวงศ์ประเสริฐค่ะ
ครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ